โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ KONGTAB คุงอีกเช่นเคยนะครับนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการแถลงการณ์นะครับ ว่าทำไมพี่ NOOPER นะครับถึงสามารถเวลหนึ่งเนี่ยสามารถไปโลกสามได้นะครับ ซึ่งก็กำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาพี่ NOOPER เข้าสายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์แล้วก็อ่านคอมเมนต์กันนะ โอเคครับตอนนี้พี่ NOOPER ยอดวิวของคลิปที่พี่ไปเนี่ยเพิ่งโพสต์ไม่กี่ชั่วโมงมานี่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่ารวมทั้งหมดใช่ป่ะถ้าดูจากหลังบ้านสี่หมื่นแล้วครับ
สี่หมื่นแล้วนะครับ หลังบ้านสี่หมื่นแต่ข้างหน้าอัปเดตค่อนข้างช้านะครับ ก็กำลังเป็นที่ฮือฮาในวง
อ่ายูทูบประกาศ
เรียกว่าอะไรวงเกี่ยวกับคนเล่น Blox Fruits กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับ อ่ะวันนี้เราก็จะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็สัมภาษณ์พี่เขากันนะครับ โอเค มีคนนึงนะครับ คนแรกเลยนะครับ ถามถามว่าไปโลกสามเวลหนึ่งได้ยังไงครับ อันนี้เป็นคำถาม basic เลย
ต้องขอบอกก่อนครับว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่จะไปได้นะอันที่จริงคือเราต้องเป็นคนที่ไม่เคยเล่น Blox Fruits มาก่อนไม่เคยแบบรหัสเราต้องแบบไม่เคยเข้า Blox Fruits เลยอะไม่เคยแตะเลยคือถ้ามันแตะแม้แต่ครั้งเดียวคือเราจะไม่สามารถไปได้นะครับเพราะว่าเหมือนอ่าตัวเกมมันจะจำว่าเราเนี่ยเป็นคนของโลกไหนใช่ป่ะทีนี้นะครับอ่าพอคนเลเวลหนึ่งนะครับผมได้สมัครรหัสใหม่มาก็อย่างที่บอกนะผมสมัครรหัสใหม่มาผมใช้อ่าตัวเซิร์ฟนะครับผมมุดเซิร์ฟไปที่เป็นเซิร์ฟของโลกสามเลยครับแบบไม่เคยเข้าเซิร์ฟของ Blox Fruits มาก่อนแต่ว่ากดเข้าโลกสามไปเลยทีเดียวผมก็เลยไปเกิดที่โลกสามเลยนะครับก็เลยไม่โดนดึงมาโลกหนึ่งนั่นเอง
อืมก็สำหรับคำถาม
ก็ประมาณนั้นแหละ
basic ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็คอมเมนต์คนนี้นะครับ อ่า ถามว่าผม ผมว่าอย่าทำเลยครับ map มันจะโดนแบน อันนี้ส่วนตัวคิดว่ายังไงครับ
คิดว่าไม่โดนแบนนะมันก็เหมือนกับเราเล่นเกมเกมหนึ่งอะเข้าใจป่ะคือแบบ
อืม
map มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์คือมันจะมีลิงก์ให้เราเข้าไปใช่ป่ะผมมันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่กดเข้าเซิร์ฟเหมือนพวกคุณแหละแค่ผมไปเข้าของโลกสามแค่นั้นครับว่าเปล่า
เอ่อเป็นไปได้ไงเนี่ย เวลา เอ้ยไม่ใช่ เวลหนึ่งไปโลกสามหนานี้โปรนั่นแหละ อ่ะ มีคนบอกว่าโปรนี่โปรหรือเปล่าครับ
ไม่โปรครับบั๊กครับ
ครับใช้บั๊กเอานะครับ
ใช่บั๊กไม่ใช่บั๊กดิถ้าจะเรียกว่าบั๊กก็ไม่ใช่บั๊กนะเพราะว่าเป็นการมุดเซิร์ฟมากกว่าแบบ
อืม
เหมือนแบบปกติคนเราเลเวลหนึ่งต้องไปเกิดโลกหนึ่งใช่ป่ะแต่สำหรับผมคือจะไม่เข้าทางเซิร์ฟโลกหนึ่งครับจะเข้าทางเซิร์ฟของโลกสามแทนเลยก็คือจะไปเกิดโลกสามจะเรียกบั๊กก็ไม่บั๊กอ่ะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟของมันอยู่แล้วอ่ะ
อืม มันเป็นเซิร์ฟของมันนะครับ ก็เหมือนให้เรากดเข้าไปเล่นใช่ไหมพี่หนู
ใช่
อ่า มีคนบอกสอนทำหน่อย นี่เคยสอนทำมาหรือยังครับ
เคยสอนไปแล้วนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเอาไปประยุกต์ใช้ไงนะที่ผมสอนทำคือผมสอนหาเซิร์ฟว่างนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้สอนเอาเลเวลหนึ่งไปมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับแค่ผมเอารหัสใหม่เข้าไปแค่นั้นแหละนะครับ
อืม ก็ไปดู ก็ไปดูในช่องพี่ NOOPER ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องพี่ไว้ใน description นะครับ อ่า มีคนนึงถามว่านะครับ พี่สอนคนอื่นเลยนะ พี่ถ้าคนอื่นรู้ Blox Fruits มันจะล่มนะครับ ผมเตือนแล้วนะ
ก็มีส่วนนะแต่ว่า Blox Fruits มันจะล่มยังไงก็ในเมื่อเซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟของโลกสามอยู่แล้วใช่ปะล่ะทีนี้พอคนที่เลเวลถึงที่พอจะเข้าโลกสามได้เขาก็เข้าโลกสามไปเหมือนกันทุกคนแล้วก็ในโลกสามก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวก็มีหลายๆคนอยู่ไปด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้มันล่มได้ยังไง ก็ในเมื่อทุกคนก็สามารถอยู่ในโลกสามได้
แต่
นั่นแหละ
ก็ช่องฝรั่งเขาก็เคยทำมาแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะ แต่คนไทยอาจจะเพิ่งรู้ข่าวนะครับ อ่า มีคนนึงถามในเชิงรุนแรงนะครับ แล้วก็ใช้เฟซแม่มาถามนะครับ ไปได้ไงวะ แบบ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจประมาณสิบอันได้นะครับ
ไปได้ไง
อันนี้ อันนี้อันนี้
ว่ายน้ำมาครับ
<laughs> โอ้ว่ายน้ำมาแล้ว
ว่ายน้ำเอา
อ่า อันนี้ อันนี้คำถาม อันนี้คำถามเป็นแบบคำถามเชิงนี้เลยนะครับ ผมเจอพี่ใน TikTok ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เขากำลังดังใน TikTok เลยนะ ก่อนที่พี่เขาจะมาลงคลิปนี้มีคนเจอคลิปพี่ใน TikTok ค่อนข้างเยอะเลยนะ ใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว เพราะว่าพี่เนี่ยทำคลิปเนี่ยเสียไปหลายรอบมากๆ จนต้องสมัครรหัสใหม่ เข้าไปใหม่ สมัครใหม่ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ จนจะได้กว่าจะได้คลิปที่สมบูรณ์ที่สุดก็นั่นแหละ <chuckles> ก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะเจอผม
อืม
แล้วก็ตัวเบคอนที่หลายๆคนที่เจอผมก็อาจจะเป็นผมก็ได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยสมัครรหัสใหม่มาแบบเกือบร้อย <chuckles> เอาเกือบร้อยเป็นสิบสิบเลยนะครับ
ร้อยเลยไหม โอ้โห
เพื่อจะทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันคือถ้าเราพลาดทำรหัสนั้นแบบโดนดีดกลับโลกก็คือเราก็จะไม่มีโอกาสกลับไปโลกสามได้ไง เราก็เลยต้องสมัครรหัสใหม่ประมาณนั้นแหละ
คำถามต่อไปเลยนะครับ อ่า คำคมก็เรียกว่าคำถาม อ่า เหมือนมีคนถามนะครับ ผมเหมือนเคยเจอพี่นะ ตอนนั้นมีเบคอน มีเบคอนที่พี่มาบอกว่า อ่ะอ๋อ ขออยากได้ผลเลเวลหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ที่จริงน่าจะเป็นผมเลยแหละ เพราะว่าคำว่าโลเกียเนี่ย โลเกียเขาต้องใช้ตัว L ใช่ป่ะ แต่พี่เนี่ยใช้ตัว
อืม
R
อืม
ก็น่าจะเป็นผมเลยนะ ก็ประมาณนั้นแหละ
เยอะเยอะมากๆเลยนะครับพี่ เพราะว่าพี่เขาทำหลายเทคนะ ส่วนมากนะครับคำถามก็จะมีแนวเดิมๆซ้ำๆนะครับ เวลหนึ่งในทะเลสามโลกสามไปได้ไงอ่ะเวลหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตกใจกันมากเลยนะครับ ดูจากสถานการณ์ นี่มันแยกโคตร epic หลายคนมากเลยนะครับ ที่ถาม อ่า มีคนถามมาอีกแล้วนะครับ แต่คำถามนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ โปรหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมไม่เคยเล่นโปรครับ
นะครับ ไม่ ไม่มีทางแน่นอน โหคอมเมนต์พี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ เยอะมากๆเลย ที่พี่เลือกที่จะไม่ตอบคือพี่อ่านนะ
อืม
อ่านแต่ว่าคือเป็นคำถามซ้ำอะ แล้วพี่ก็เคยตอบไปแล้วด้วย ถ้าพี่ตอบ
แล้วก็มีคำถามแนวโปรได้ไงอโปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ค่อนข้าง โอ้ ตอนแรกๆไม่เยอะนะ แต่ตอนหลังเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากเลื่อนลงมา
ใช่ตอนแรกตอนที่ลงไปอ่ะ ผมตั้งเวลาผิดด้วยนะ ว่าตอนแรกปกติอ่ะวันปกติผมจะลงบ่ายสองถึงกี่โมงจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม ตอนนี้ก็
นะครับผมก็ตั้งเวลาผิด ไม่ใช่ตั้งเวลาผิดดิ เหมือนเป็นผิดพลาดจาก YouTube อ่ะ คือผมตั้งไว้บ่ายสองพอกดตกลงปุ๊บมันลงให้ผมอัตโนมัติเลย ตอนแรกยอดวิวมันอยู่ที่ห้าสิบหกสิบแบบยี่สิบนาทีอะห้าสิบหกสิบวิว ผมก็นึกว่ามันคงไม่ถึงห้าร้อยหรอกมั้งนะคลิปของเรา <chuckles> ก็คงจะทำแบบสูญเปล่าเหมือนทุกๆครั้งที่เคยทำแต่พอผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็นั่นแหละครับ
อืม
ก็ประมาณนั้น
เขาเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่สำหรับคนไทยด้วยนะครับ ไม่มีใคร คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คอนเทนต์ค่อนข้างเยอะ แต่คอนเทนต์ที่เอาเวลหนึ่งเป็นโลกสามเนี่ย ยังไม่มีเลยนะครับ แทบไม่มีเลยนะ ก็คิดว่าตัวเองจะโดนดราม่าไหมครับพี่ NOOPER นี่คำถามส่วนตัวเลย
ไม่รู้ครับ ก็แล้วแต่คนนะว่าเขาจะเอาเราไปพูดแบบไหน ถ้าเขาไปพูดแบบไม่ดีก็หลาย ๆ คนช่องดัง ๆ มาผ่านมาเห็นก็อาจจะเอาไปทำก็ได้นะ แต่ก็ผมว่าคงไม่มีหรอก
อ่านี่สำหรับสรุปนะครับก็คือพี่ NOOPER นะครับเขาไม่ได้ใช้โปรไม่ได้ใช้แฮกนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เซิร์ฟล่มด้วยนะครับสำหรับอ่าฝรั่งเนี่ยครับที่เขาทำเนี่ยพี่ NOOPER บอกมาว่าทำเยอะใช่ไหมฝรั่งที่ทำเอาเวลหนึ่งไปโลกสามเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่คนไทยนะครับใครที่จะมาดราม่านะครับก็จะค่อนข้างแบบค่อนต้องศึกษาหน่อยเพราะว่าคนในฝรั่งเนี่ยเขาทำกันเยอะมาก่อนแล้วนะครับแล้วคนไทยค่อยมาเผยแพร่นะก็ยังไม่ต้องตกใจนะ
ใช่ ต้องบอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่าต่างประเทศเนี่ยเป็นคนนำมันมาทำก่อน แล้วทีนี้ผมคือผมผ่านไปเห็น
อืม
ผมก็เลยนำมาเผยแพร่ต่อ ก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำคนแรก
ให้ ให้เหมือนคนไทยได้รู้นะครับแต่ก็จะไม่ใช่ว่ามันจะสามารถเข้าได้อย่างนี้แล้วแอดมินเขาจะไม่แก้นะครับแอดมินเขาอาจจะแก้ด้วยนะครับก็
ใช่ เขาแก้ลิงก์ได้ตลอดเวลา
นะ ใช่เขาแก้ลิงก์ได้เพราะเขาเป็นคนสร้างเกมนะครับเขาเป็นคนสร้าง map ขึ้นมานะครับเขาก็สามารถแก้ได้นะแต่ก็น่าจะเหมือนเดิมฝรั่งเขาก็น่าจะไปขุดหากันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สงสัยก็ได้ถามจากตัว NOOPER โดยตรงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ NOOPER ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเข้าไปได้ยังไงนะครับพี่ NOOPER มีคลิปสอนอยู่เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ช่องไปนะครับแล้วก็ไปค้นหากันเอาเองนะครับเพราะค่อนข้างมีหลายคลิปเลยนะครับที่สอนทำตั้งแต่โลกสองนะครับโลกสามนะก็สำหรับคนที่เข้าไม่ได้พี่ NOOPER เขาก็บอกมาสรุปมาแล้วนะครับว่าต้องเป็นคนที่ไม่เคยเล่นใช่ไหมไม่เคยเข้าไปเลยรหัสใหม่จะแบบจ๋าๆเลยใช่ไหมเข้าลิงก์ไป
ใช่ ใช่ๆ
ต้องเป็นประมาณนั้นนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ NOOPER ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
Now you see me, now you don't. I'ma go.